เอาแล้วนะวันนี้อยู่กับผมหน้า Devil Master ใน map ในเออเขาเรียกว่าอะไร World เกาะร้างในซีรีส์เกาะร้างนะ part ที่สามนะแหมห่างหายกันไปนานเลยนะฮะ โอเค เอ่อการที่เราทำอะไรไป อืมจำไม่ได้เหมือนกันอุ้ยอุ้ย แหมเล่นเซิร์ฟนี้ที่ไรค้างทุกทีนะเอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟสิ แหมผมนี่ก็ติดใจคำว่าเซิร์ฟจังเลยนะ แบบนะ ถ้าเสียงแปลกๆไปก็คงจะรู้นะว่าผมไม่สบายอยู่แล้วนะ บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะแต่คลิปที่แล้วเสียงเบานะฮะ ฆ่าวัวก่อน อืม วัวน้อยลอยลมเฮ้ยไปไหนแล้ว เกิดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับวัว เฮ้ไปไหนแล้ว วัวน้อย ตอนนี้ประมาณเที่ยงวันนะ โอ เคนะเดี๋ยวเราไปขุด หาหินกัน หินก็มีเยอะเลย หาอะไรกันไปขุด มีเจ้าวัวน้อยลอยลมติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ขอหินทรายหน่อยละกัน มันใกล้น้ำนะเลยมีหินทรายแล้วก็ทราย อุ้ยแอกพังแป๊บ <coughs> ก็มีน้ำมงน้ำมูกอะไรกันนะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แต่ไม่รู้ทำไมผมเป็นหวัด ใส่ไปเดินตากฝนละมั้ง โอเค นี่เรามี ไม่มีทอชนะ เราไม่มีทอช เดี๋ยวตัดต้นไม้ไปก่อนเลย เอ้ยเรามีต้นไม้อยู่ ปลูกไว้แล้ว <coughs> โอเคตัดกันเลย นี่ไง ก็ตัดตะบองเพชรด้วยอะไรยังไม่ตัด รอยมันโตๆก่อน อึ๊บโอ๊ย อึ๊บ โดนทิ่มเราไม่สนนะ ตอนนี้เราใส่ ขาดเสื้อหนัง โอ้จะขาดเสื้อหนังทำไมครับได้แล้วเนี่ย ขาดเสื้อหนังก่อน <coughs> เนี่ยเรียบร้อยครบเซ็ต เซ็ตชุดหนัง <coughs> ลืมบอกนะถ้ามีเสียงไอในคลิปก็ให้อภัยผมด้วยนะ โอเคนะเรามาครับทอชกันเลยดีกว่า ก็คราฟหีบไปด้วยนะเอาไว้เก็บของ แล้วที่เหลือก็คราฟเป็นไม้ให้หมดนะไม่ต้องสน ฐานเดี๋ยวเราก็คงเจอเองเลยนะฮะแต่เดี๋ยวไปทำเป็นกิ่งไม้เพื่อทำทอชนะฮะ โอเค ทอดฐานเลยกัน โอเคแป๊บนึงวางหีบก่อนนะฮะ อึ๊บ อึ๊บกระตุกปั๊บเลย โอเคนะเอาของใส่หีบ ของไม่จำเป็นใส่หีบให้หมดนะฮะ ทีนี้เอาไว้วางทีหลังเราตก ก็ ลูกวัวนี่เต็มไปหมดเลยนะแม่วัวมีมีอยู่ตัวเดียว กระตุกแบบ โอเค เฮ้ยลูกวัวตัวต่อหน้า มันเป็นไปได้ยังไงนี่ ซ่อนทิ้งนะ อืมอืม เอา ไปไอ้หนุ่ม นะ ขึ้นไม่ได้ แบบนะอึ๊บได้แล้ว ถือทอชด้วยนะ เจอฐานแล้วเย้ กดฐานเพิ่มเลยละกัน โอ้ย มีรถมาประกาศอะไรไม่รู้นะถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ กวักมือบานะ กระเทียมหอมแดงนะเออมาประกาศขายอะไร แหมดับเบิลมาเลยนะ แหมโบกมือเลยนะกระเทียมแห้งนะ อยากได้นี่โบกมือเรียกนะอ่าคุยคนเดียวไปเนี่ย เผื่อเผื่อท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียง ผมผมว่าคุยคนเดียวเลยนะ โอเค วิกระตุก หอมแดงกระเทียม แล้วมีส้มเตรียมไหมครับรถไปแล้วนะฮะ เกมนี้โปรแกรมอัดนี่มันก็ดีเหมือนกันใช่ไหมเสียง เสียงเกมที่อัดนะมันจะดังกว่าเสียงคนพูดนั่นเองนะ คืออันนั้นเป็นข้อดีของมันหรือเปล่า ข้อดีหรือข้อเสียวะ โอเค กดลงไป ไม่เจอเหล็กสักทีนะ โอ้พูดปุ๊บเจอปั๊บ งอได้ทำ pickaxe เหล็กแล้วแล้ว อย่างอื่นยังไม่ทำนะทำ pickaxe เหล็กก่อนไปเจอแร่ต่างๆนะ เจอลาปง lapis lazuli อะไรสักอย่างนี้จำชื่อไม่ได้ อะไรสักอย่างนะแต่เจอ lapis นะเรียกย่อๆจะได้แบบขุดไป enchant ของ โอเคเดี๋ยวไปเผาเหล็กก่อน โอ้มืดแล้วนะเดี๋ยวเราต้องจบ part แล้วนะเดี๋ยวเอาเหล็กไปใส่เตาเผาก่อน <coughs> เอาได้สักจัง วันนี้จีว่านี่ครับได้ถ่านมาเยอะแยะ ใส่สองอันก็เหลือเฟือ โอเคนะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆรู้จักผมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผม Devil Master ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บัวตรงหลังไปดูกระบองเพชรทำไม